สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมพ่อคิวพาชิมฮะวันนี้จะพามาชิมนี่ฮะเป็น ราดหน้าครับร้านแถวบ้านนี่แหละครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะก็จะ ซื้อของใกล้ๆบ้านจริงๆก่อนเป็นราดหน้าหมูหมักครับผม ก็ใส่พริกป่นเยอะๆแบบนี้ ผักกาดผักก็จะมีนี่เป็นผักกาดมี <coughs> ผมเอาแคบหมูติดมาด้วย น่าอร่อยมาก แคบหมูเขาอร่อยมากนะเจ้าเนี้ย งั้นมากินกันเลยดีกว่า มากินราดหน้าต้องใส่พริกอย่างเงี้ยเยอะๆอร่อยฮะ ช่วงนี้ก็ อากาศ ค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนแปลงเยอะเนาะดูดีๆเมื่อคืนก็ ฝนตกครับผม ที่ดูข่าวก็ มีจังหวัดอะไรนะเหมือนจะเป็นพะเยาไหมฮะที่เหมือนจะมีลูกเห็บตกเยอะเลยก็ แปลกๆเนาะเดี๋ยวนี้ครับผมอากาศก็เพื่อนๆก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวมากินกันเลยดีกว่า ซื้อมาแล้วเขาจะเป็นเงี้ยนะ ถ้ากินที่ร้านเลย เส้นเขาจะไม่เป็น เหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กครับถ้าซื้อกลับมาบ้านใส่ถุงนะเส้นก็จะเกาะกัน ดูดิ <laughs> ยอด โอเคครับผม ราดหน้าหมูหมักกินกับแคบหมู อร่อยมากๆครับผมใส่พริกป่นเยอะๆเนาะแซ่บมากแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมพ่อคิวนะครับผมวันนี้พ่อคิวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ